สวัสดีจ้า สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน นี่เป็นผลการออกรางวัลหวยฮานอย ฮานอยเฉพาะกิจประจำงวดวันที่ 18 ธันวาคม 2568 รางวัลเลข 2 ตัวล่างเลขที่ออก 82 82 รางวัลเลข 2 ตัวบนเลขที่ออก 69 69 รางวัลเลข 3 ตัวบนเลขที่ออก 069 069 นี่ก็เป็นผลออกรางวัลหวยฮานอย ฮานอยเฉพาะกิจประจำงวดวันที่ 18 ธันวาคม 2568 ขอให้โชคดีมีชัย ถูกหวยฮานอยเฉพาะกิจ ได้รับเงินกันทุกคนนะจ้า ฝากไว้ในนะจ๊ะ ซับสไครบ์ กดติดตาม และเป็นกำลังใจ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมและรับฟัง แล้วมาพบกันใหม่ในเวลา 18 นาฬิกา 30 นาที ในฮานอยปกติ สำหรับครั้งนี้ขอบคุณและสวัสดีจ้า